ย เสียยัง ดีกว่า มาทรมาน ไอเรื่องดีกันนั้นสายเกินแก่ อย่าช้าสิ ช่วยทีเมื่อเธอไม่ แล อยู่ไป ฉัน คงจะแย่ ด้วยเกิดแผล อยู่ที่หัวใจ
ผิดที่อัศวินดานั้น รักองค์หญิงรุ่งทิพย์มากเกินไป
เธอฝากรอยแส แผลรัก เจ็บลึก จมหนัก แผลนี้ ผมรักอุทิศ กลับผิดวิธี ใจนางไม่มี ยึดมั่น แผลใจสะกิด หมดสิทธิ์จะแก้ ต้องกลายเป็นแผล ชะกัน
นำบาดแผลที่องค์หญิงรุ่งทิพย์ฝากไว้บนใบหน้า กลับสู่บ้านพักคนเลี้ยงม้าอัศวินนาเจ้าเอ๋ย